สวัสดีครับผมสารวัตรแป๊ะลุกแลน ครับก็เป็นห่วงสุขภาพทุกท่านเช่นเดิม ก็พยายามใส่แมสกันไว้ครับ เมื่อออกจากบ้านนะครับแล้วพยายามอยู่บ้านกันด้วย ครับวันนี้ก็เห็นว่า เรามาดูรถ ที่อู่นะครับเรามาดูรถที่อู่แล้ว ก็เลยมา อธิบายอะไรเล็กๆน้อยๆให้ฟังเผื่อว่าอยู่กับบ้านแล้วจะได้ไม่เหงานะครับเรามาดูเกียร์ Land Rover Series 1 ที่อธิบายไปชุดแรกแต่ว่าเรายังไม่ได้ อธิบายเรื่องเพลาเราล่างครับนี่เพลาเราล่าง ของ ห้องเกียร์ตัวนี้ของเกียร์ Series 1นะครับ เป็นเช่นนี้ ตัวนี้นะครับสังเกตดูเฟืองใหญ่เล็กเล็ก นะครับ เล็กลง ก็คือ <coughs> ตัวนี้ จะเป็นตัวที่เข้ากับเฟืองตัวนี้เลื่อย DK4 นะครับ แล้วก็ ลดหลั่นลงมาในการที่ จะเข้าเกียร์1 2 3 4นะครับ อันนี้เป็นสำหรับเตะเฟืองถอยหลัง เฟืองเกียร์ถอยหลังสังเกตว่าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังมันจะดังเวลาถอยหลังเห็นไหมครับเพราะเฟืองมันหยาบ เฟืองนี่หยาบครับเฟืองหยาบเฟืองเกียร์ถอยหลังตัวนี้ครับ จะหยาบ นะครับจะหยาบเกียร์ถอยหลังจะดัง นะครับทุกคันนะแต่เกียร์เดินหน้าปกติ เราก็จะไปดูห้องเกียร์ slow ครับ นี่ครับเป็นห้องเกียร์ slow นี่นะครับ นี่ห้องเกียร์ slow เห็นไหมครับเฟืองใหญ่ใช่ไหมเฟืองใหญ่ เกียร์ slow เนี่ยเวลาเข้าทีมันก็จะดังนะฮะ ดังก็คือเวลาขับเนี่ยมันจะดังเพราะเฟืองมันหยาบ เฟืองหยาบแล้วจะมีเฟืองพ่วงตัวนี้ ครับเฟืองพ่วง เฟืองตัวพ่วง นี่ครับเฟืองตัวพ่วง นี่นะครับ เฟืองจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เราจะมีแผ่นชิมรองด้านซ้ายขวาอันนี้คือลูกปืน นะครับลูกปืนตัวนี้ถ้ามันหลวมหรือมัน เกิด แตกหรืออะไรขึ้นต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน นี่นะฮะเวลาเข้าเกียร์นะฮะเฟืองมันจะหยาบ เฟืองจะหยาบเวลาเข้าเกียร์ slow เนี่ยนะฮะ เดินหน้าช้าเนี่ยครับมันจะมีเสียงดัง กว่า ที่จะเข้าเกียร์1 2 3 4ธรรมดา ครับ นะครับชุดหลัง ทำไม ชอบบอกว่า น้ำมันเกียร์ซีรีส์เนี่ยชอบหยด อยู่เรื่อย สาเหตุก็เพราะว่า สมัยก่อนนี่กาวนะครับเมื่อใส่ไปเกณฑ์ไปแล้วเนี่ย กาวไม่ค่อยดีแต่กาวสมัยนี้ กาวยางสมัยนี้ดีครับ ป้องกันน้ำมันได้ แล้วก็ ที่ ฝาเกียร์ตัวนี้นะครับที่ฝาเกียร์ตัวนี้นะครับเชิญชมนะ ที่ฝาคันเลื่อนเกียร์ตัวนี้ นะครับต้องเปลี่ยนลูกยางชุดนี้ด้วยชุดนี้ด้วย นะครับแล้วก็ด้านหน้าอีก3ตัว นะครับ ถ้าท่านรื้อเกียร์มาแล้วไม่เปลี่ยนลูกยางทั้ง5ตัวนี้จะ ที่อยู่ชุดนี้นะครับจะซึม ครับ เรามาดู เกียร์ซีรีส์3กันนี่ฮะเดี๋ยวเราไล่มาเลย เกียร์ซีรีส์3เรารู้ได้ไงว่าเป็นเกียร์ซีรีส์3นี่ดูหมายเลขครับ ขึ้นต้นด้วย902นะครับ แล้ว ตัวนี้จะมี synchromesh เกียร์12ด้วย ถ้าเกียร์ซีรีส์122A จะไม่มี synchromesh 12ครับอันนี้มี1 2 3 4มี synchromesh หมดนี่คือเกียร์ซีรีส์3เอาละทีนี้เรามาดูย้อนมาดูเกียร์ ซีรีส์2นะครับ <coughs> นี่ฮะขึ้นต้นด้วย25เห็นไหมฮะ ขึ้นต้นด้วย25 250ครับซีรีส์2 2A ครับนี่ครับเรามาดูตัวนี้เลยประกอบเสร็จมีคันพร้อม นี่ครับขึ้นต้นด้วย25 254เห็นไหมครับ นี่คือซีรีส์ 2A ตัวนี้ ครับนี่คันเกียร์จะเป็นอย่างนี้นะครับมี3อัน 3 อัน อันนี้เป็นเกียร์ปกติ1 2 3 4และเกียร์ถอยหลัง ตัวนี้เป็นเกียร์ slow เกียร์ slow ดึง นะครับ นี่ครับเวลาดึงเข้ามาปุ๊บ slow แต่ถ้าดึงมาแก๊สเดียว เช่นนี้เข้าเกียร์ตัวนี้รถจะไม่วิ่ง เพราะว่าตัดระบบการขับเคลื่อนทั้งหมด เพื่อจะมาใช้ตัวนี้ครับ ปั่น winch หรือ ปั่นสิ่งของที่อะไรแล้วแต่ที่เราต้องการปั่น winch เราต้องดึงตัวนี้มาแก๊สเดียว ทุกอย่างรถเดินหน้าถอยหลังไม่ได้เลยเข้าเกียร์ไม่ได้เลยแต่ตัวนี้จะทำงานด้วยเกียร์ตัวนี้ slow ดึงมาเลยครับ เครื่องยนต์ อะไร ก็แล้วแต่ที่มาวางกับเกียร์แลน หรือคานล่างหรือ ความโตของล้อก็ช่างนะครับ ถ้าดึงตัวนี้มาแล้ว แล้วใส่เกียร์สอง ในการลุยการไต่ ที่ชันหรือบุกเข้าไปเนี่ยเครื่องหมดกำลังเนี่ยแปลว่า เครื่องตัวนั้นใช้ไม่ได้ แต่ว่าของ Land Rover Series นี้ได้ออกแบบมาแล้วนะครับเราดึงตัวนี้มา ขับเคลื่อนสี่ล้อเราเข้าเกียร์2ลุยเลยครับผ่านตลอด เกียร์หนึ่งไม่ผ่านเพราะช้าไป2พอดี 3ไม่ผ่านหมดกำลังนะครับก็เกียร์2ใส่เกียร์2ดึงตัวนี้ พลังมหาศาลครับด้วย เวทในตัวของรถเองที่จะตะลุยเข้าไปนะครับ เขาละดันกลับ ปุ่มเหลืองนี่คืออะไรปุ่มเหลืองคืออะไร ปุ่มเหลืองนี่ four high four high นะครับ เราจะพูดถึงรถที่ไม่มี free lock ล้อหน้านะครับ สามารถที่จะ ตบตัวนี้ลงไปเข้า four wheel เนี่ยตบลงไปได้เลย นะครับแต่รถจะต้องวิ่งไม่เกิน80พูดถึงว่า ไม่มี free lock นะครับเพราะว่าเพลาหน้านี่หมุนรออยู่แล้ว หมุนรออยู่แล้ว เนี่ยต่อไปเพลาหน้าหมุนรอแต่ถ้ามี free lock เราจะต้องหยุดรถก่อนนะครับ ถึงจะตบตัวนี้ได้ไม่งั้นไม่เกียร์ก็ ชุดเฟืองหน้าพัง <coughs> เวลาปลดนะครับเวลาปลดก็ดึง ขึ้นโดยสปริงตัวนี้ ดึงสปริงตัวนี้แล้วก็ดันกลับก็ ขับเคลื่อนปกติ2ล้อ นะครับอย่าลืมนะครับเรื่อง free lock เด็ดขาดเลยว่า ถ้า free lock อยู่ในตำแหน่งฟรีและรถขณะวิ่งอยู่นะฮะห้ามตบตัวนี้เด็ดขาด ห้ามตบนี้เด็ดขาดนะครับแล้วเวลากดตัวนี้ไป เวลาจะปลด ตัวนี้นะครับให้เด้งกลับคืนนี่ต้องจอดรถนะครับถ้าไม่จอดรถเกียร์ตัวนี้ก็จะพังเหมือนกันต้องจอดแล้วก็ปลดปึ๊บขึ้น โอเค รันที่เดิม นะครับอันนี้ก็ อย่าลืมนะครับท่านเปลี่ยนเครื่องยนต์ ใช้เกียร์เดิม เราจะรู้ว่าเครื่องยนต์สมรรถนะ จะ ดีขนาดไหน เราตบเกียร์สองเลยครับ <coughs> เข้าตัวนี้ แล้วก็พูดถึงคานเดิมนะ หรือจะเป็นคานอะไรก็แล้วแต่ วงรอบของล้อได้หรือไม่ได้ ก็ทดสอบดูครับ ถ้าเกียร์สองแล้ว ลุยนะครับลุยแต่ลุยเข้าไปเนี่ยแล้วเครื่องหมดกำลังเนี่ย ท่านจะต้องไป ปรับ ที่เฟืองคานล่าง เฟืองคานล่างนะฮะ เฟืองหลังนะฮะปรับเฟืองหลังเฟืองหน้าให้ลดเฟืองลงหรือลด วงรอบของล้อลงนะครับนี่เป็นเกียร์พลังคือเกียร์สองนะครับอย่าลืมนะครับเกียร์สองลง พลังของ Land Rover Series ซึ่งเครื่องตัวนี้ไปไหวครับรับรองได้อะไรก็หยุดไม่อยู่ อะไรก็หยุดไม่อยู่ขณะที่ลุยนะครับจมน้ำจมโคลนยังไงถ้าเกียร์สองนี่เคลื่อนไปนี่ไปเลยครับ ครับก็เล็กๆน้อยๆครับเล็กๆน้อยๆจากชมรมlandlover คลาสสิค อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งแต่เป็นเพื่อนกัน คุยเป็นเพื่อนกันเพื่อที่จะไม่เหงาในยามที่เราจะต้องอยู่บ้านนะครับแล้วก็ ผมก็สละเวลามาทำอันนี้ ให้เพื่อพวกเราเพราะว่า ผมเป็นคนรักแลนครับและอยากให้คนรักแลนนี้ได้มีความรู้ ในเรื่องอะไรต่างๆถ้ามีอะไรดีๆแล้วจะมาบอก ให้ท่านตลอดครับก็รักษาสุขภาพไว้ครับใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะครับอย่าลืมนะครับ ห่วงทุกท่านเสมอครับสวัสดีครับ